สวัสดีครับทุกท่านครับ เช่นเก่าเช่นเคยครับ นั่งอยู่ในรถคือเก่า มาจะตื่น จะไปหาตัดผมครับบัดนี้ หาตัดผมย่างตลาดครับ วันนี้ว่างเหมือนเดิมครับ ใส่ละ
ตึกแถว
ร้านตัดผมอยู่เลาะเลย
แม่นบ่แถวนี้บ่
กำลังเดินทางครับนี่
มันตึก
เอาดีๆ
มันจื้อไปไหนเนาะ
ตีไฟเลี้ยวแต่500 เมตรเลย
ไปละเขาจังหวัดเขาก็ไป
เออนี่แหละ แม่นบ่
น่าสิแม่นเด้
แถวนี้แหละ
ใส่
เราปิดไปสินะ
เราเปิดบ่
เราปิดจ้าเราปิดหลายมื้อแล้ว
เย้
มันมีอีกร้านหนึ่งอยู่
ฉันจะได้ตัดผมไหมนี่
มันมีอีกร้านหนึ่งอยู่
อยู่ตัดใส่ระบาดนี่
เอ้าว่างนั่นก็มีเด้
ร้านตัดงามๆอ่ะ
ว่าหันอยู่
ถ่ายไป
ก็
ไปแค่แหละ
ทายผี
ก็บอกกล้องหลังรถเนาะ จะเป็น ฮี
ไอ้นนท์เมื่อวานร้านเนี่ยมันในสีหอที่แยกมันจะมีได้ร้านแต่ผม
เพิ่นอยู่บ่นั่นล่ะเพิ่นไปขายของ
ปะ ขายของ
เฮ้ยได้ตัดบ่บัดนี้ผม
เดี๋ยวคอยหาร้านต่อย
โอ้ จักโมงแล้วเราก็ปิดไว้เถอะ
แล้วพวกกันปกติมื้อนั้นเฮามามันก็ส่ำนี้เดะ
ว้า ปิดไว้เถอะวะ
แล้วบ่แม่นเราปิดดอกเราอาจจะบ่เปิดหลายมื้อก็ได้เพราะเมื่อวานนี่
มันครู
ก่อน
หมอมื้อก่อนก็ผ่านก็บ่เห็นเปิดแหม ยามเช้าก็บ่เปิดแหม
ไปตัดใส่ระบาดนี่ บ่ตัดบ่ได้ทรงผมบ่งาม
มันมีทางไปทางตลาดนัดอยู่ล่ะแต่มันมองได้
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
มาตัดหัวฮะมาตัดผม
ตัดขนนะคะ
ทรงผมใหม่ฮะ
สมฮอป
ทรงฮอป ตัดผมแล้วครับเดินตลาดครับ
ไปเดินตลาดของถมวันศุกร์นะคะ
ลงไปเดินตลาดครับ หาซื้อนะกินแพงๆจะ20 บาทครับ หาซื้อนะกินแพงๆจะ20 บาทเนาะ
โอ้ตาย
<laughs> ไป
มีสินี่บ่จำกัดแม่นบ่
20 บาท
อย่างก็
20 บาทบ่จำกัด
ของแพงๆ20
อยาก
บาทจานเมฆมาขายของมาหน่อยวันนี้เนาะ
ไป20 บาทบ่จำกัด
ลำเย็น ฮักแพงและตลอด
มาคือสูดิวเถอะวะ
คือกันเบิดเลยอยู่ในวงนี้ วงนี้ผู้ใดมาอยู่ก็คือกันเบิดตูรู้เนาะ
เอาถือ
เอาบ่ถือติ โอ้ ถือเองอะไรครับ
ไปทางนี้บ่เนี่ยเขานี่บ่
ไป
เธอไม่ต้องไปวนจากพุ่นน่ะมันจังไม่ได้ย้อน
วนใส่กันไหนไป ย่างใส่กันย่างคือเก่าล่ะ
แล้วก็ค่อยวนกลับมานี่ออกรถเลย
หมดปีละ
เออเนาะ
ทางในมันหลาย
พี่พอประมาติ
อันมาดิค่ะอันจะไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวเรา ไปเฮ็ดเวียกต่อเลย
อ่ะถือต่อ
จะเอาอะไรก่อน มาเบิ่งบ่ ย่างไก่ไปยัง โดเรมอน
ไม่ได้ซื้อให้เจ้าของซื้อให้เอ
<laughs>
อันนี้ไม่ไหนอ่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกล้องจะเข้าเนี่ย
โดเรมอน
แม่นันนี่บอ อันนี้เป็นเจ้าผาปูนป่ะจ๊ะ
เฉพาะผ้าปูค่ะ129
ร้อยแค่ผาปู129
เอาคือผ้าลัดไปทั่วจ้ะ คือบ่ย่างตามเส้น
แกมเอ้ยแกม
มันได้ยินเฮาบ่
เจ้าพี่เล่ แกมเอ้ยแกมแกมเจ้าอำทำเจ้าผู้น้อยผมดำให้พี่ติดนาอาอาอา ไป
อันนี้ก็ยังว่า
มันจะย่างไปทางเฮาล่ะ
อันนี้ก็ยังไม่ขายอะไรเนาะ
ย่างบ่
เขียนเอาอะไรนี้ขึ้นเขายังมันจะบานเลย
ย่างรวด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 ไม่รอเลยนะ เอาอะไร
คืออันนี้ โปรด ได้ค่ะ
ย่างกับไอเบียร์เต้ นี่ไงมีเหลืองอ่ะ
มีเหลือง มีเหลืองกับยังนี่ เป็นไงบ่
เดี๋ยวพักติ้วเดี๋ยวผม
เอานี่เหรอ
เอาแจ้งเรียนบ่ ลูกชิ้นนะ
นี่เอาเป็นก้อนบ่ เอาลูกชิ้นก้อน
ไม่ใช่นี่
น้องเดียวเต้
เอาลูกชิ้นนี่จิ
เอาอันใหญ่ๆก็ได้เอาไปทำมาทอดกินกับกลมๆก็เอาไปโลด
อันเนี้ย
แม่นบ่น้องเดียวนี่บ่
อันนี้
เออ เดี๋ยวลูกชิ้นมา
กับลูกชิ้น ลูกชิ้นยัง
เอานี่ไปใส่
เนาะ เดี๋ยวเอานี่นำ
เอาลูกชิ้นยัง
เส้น อันนี้มันเส้นใหญ่จ้ะ
เป็นหยัง
ก๋วยเตี๋ยว
เอาลูกชิ้นนี่บ่ ว่า เนื้อเอ็นเหรอ
เออ
เป็นเนื้อเอาสามอย่างเนาะ
เอานี่แหละ เจียวเจียว
เส้นก๋วยเตี๋ยวแม่เส้นก๋วยจั๊บไปไหม
เนี่ย
เออ
เส้นก๋วยจั๊บ
ไปค่ะ เดินค่ะ
งานต่อปะ
ไป เดินไป ส้มมะขาม เอายัง
เอา30ค่ะ
มันคืออะไร
ชู
ชูรส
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 ชูโรส
ได้เลย
เห็นไหมนี่ เหมือนไหมนี่เหมือนดูไหมนี่
มันใหญ่เกินไปไง
ตาบ่มือนะ
มันตาตีบ
ต้อง
ชูรสชูรส
ตัวมันบะหมี่แยมนะคะ
ครึ่งนึงเนาะ ซื้อบักถั่วไปกินตำถั่ว อะไร หึ มีบ่วันนี้เด้ ถั่ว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  เรียกนะว่ามีมือมัน เพื่อนหน่วยงอด
เอานี้บ่
อืม
คำเดียว
อันเดียว จักบาท
10 บาท
10 บาทเอาเหรียญนี่ บายเบิดแนวไป
โอ้เนี่ยกินแต่อย่างเดียว
ไก่ครับหุ่ง
ได้อยู่ครอบครัวตาหาตาอยู่
โอ้หาตาก็เป็นคนกินดอก
เอาของใหม่ค่ะ
ไข่ปิ้งไข่ปิ้ง
เธอของค่ะ
จริง
20มันมาค่ะ
แม่นครับ
อืม
เดี๋ยวมาสิเด็ดไม่เดินหรอก
หอบเอาหอบเอาเฮ้ ปลาเข็งปลาเข็ง มึงยัง
มันจะโตเลย
นี่ดิ อันนั้นมันมีแต่หัวมันบ่
เออ
มึกเอียงก่อน จะไปย่ำเตะ
ก็ย่างละหลายก็ได้เอากุ้งกับปลาหมึกย่างละน้อยบ่
เราจะ เอาเลย
แต่มันก็มันบอก
จากตัวนี้บ่
เออตัวนี่เดี๋ยวหนวดนี่เดี๋ยวว่า ไปซอยเอาบ่
เอาอันไหนอ่ะ
โอ้เป็นหยาบเลย
โอ้ยมันกรุบๆอยู่ดิ
เป็นหยาบบ่ไหนอ่ะ
อันนี้ป่ะล่ะ
อันนี้ ขี่ไหม
พี่เอาน้ำให้ไอ้
มาสิซื้อให้ไหม
ถ้าเป็นน้ำจิ้มไปเลยบ่
ฮะ
ต้องน้ำจิ้มไปเลยบ่
มีน้ำจิ้มบ่ เออเอาน้ำจิ้มน้ำรส
มันมีแต่ขวดจ้ะพี่
โอ้ได้ฮอตถ้วย
แม่นมันมีแก้วผมเด้อเธอ
ฮะ
เอาถ้วยแล้วเนาะ
ใส่แก้ว
เอาแก้ว
ถ้วยใหญ่
เอาแก้ว
แก้วเท่าไหร่แล้วล่ะเอาถ้วย
เออเอาถ้วยละ
แม่แล้วมาขวด
ส่วนไม่ได้ให้พ่อ เต็มตู้ก็แล้ว
ว่างท่วมตลาดพอดี
ทั้งมวนทั้งเมื่อย
จากแดนเซอร์
เฮียจะลองเพลงอ่ะพี่ถึงเนี่ยพี่ก็เลยตัวดีนะดิ
ว่าข้างไหน
โตดีมันหัวหน้า
หามาสิ
เออ เสร็จภารกิจครับ ได้ยังไง อันนี้ขนม ปลาหมึก โอ้
มึงอยู่พี่
หนักหนักหนัก ถือซอยเนี่ย เอาเปิดประตูเนี่ยเอากุญแจรถ
กุญแจไหน
อยู่นี่นั่นกระเป๋าตรงไป แต่ว่าเอาไว้หลังรถกันหรอวะ เออ เบิ่งมือจน
มือแดง
โอ้ยกับเบิ้งเขาถือเลย
วางเลยคิง ขออนุญาต
เป็นแต่เฮียบ่ชูรสแม่เด้ขนมอ่ะ
นี่ละ
ว่าได้ยืนคอย
นี่ละไม่เฮียหรอก